สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้มีของอร่อยมาแนะนำอีกแล้วครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูบะช่อลุงกับป้านะครับทีเด็ดของร้านนี้คือหมูสับลวกสดๆใหม่ๆเนี่ยครับเพื่อนๆลวกน้ำร้อน สดๆใหม่ๆทุกชามปรุงสดใหม่ชามต่อชามนะครับเครื่องก็จะมีหมูสับฟูๆแบบนี้ ตับลวกหวานๆไส้ หมูที่ต้มสุกกำลังดีนะครับกำลังเด้งสู้ฟัน เครื่องน้ำซุปเข้าเนื้อ นี่ครับ เด้งเด้งอร่อยมาก น้ำซุปร้านนี้นะครับมีความหอมหวานจากการเคี่ยวซุปกระดูกหมูปรุงยังไงก็อร่อยนะครับอีกหนึ่งเมนูเด็ดคือก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟ อร่อยเด็ดรสจัดจ้านไม่แพ้ใครเลยนะครับสำหรับร้านก๋วยเตี๋ยวต้มยำลุงกับป้า แยกปิ่นเกล้า